ถ้าไม่ใช่ว่า ยุทธมาส่ง
ถ้าไม่งั้นเขาจะได้ไปซื้อให้
มาส่งเอารถซีอยู่ สารคาม
หนูได้มากับแนนไหมครับ ไม่ได้มา
เอาเนี่ยมายังไง
แนนมายังไงอะคะ อ๋อหมายถึงหนูไม่มางานถูกปะ
อะไร
กลับไปรับยังไง
สวัสดีทุกคนนะครับยังไม่ได้เริ่มถ่ายเลยครับ
แนนเอารถไอยุทธมาแต่ซีงานเลยกลับไปรับยุทธอยู่ห้อง
เอา
ไม่ใช่ใกล้เลยนะ ไปรับยังไง
ร้อยสองร้อยโลนะไปกลับ
ไม่มานอนที่แถวรีสอร์ทหรือเปล่า
หนูอยู่ไหนนี่ตอนนี้ อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
บอกบอกนาราเนี่ยไม่รับสายอะทำยังไง
แนนไม่รับสายพี่อ่ะ
จะคุยกัน
เรามาตื่นเด้อ
พี่ ว่าจะโทรไปให้ซื้อน้ำตาเทียมเข้ามาด้วย แต่น้องไม่รับสาย
แต่นัดบ่ายสองเนี่ย
เออลืมเผากินก่อน
เดี๋ยวลองโทรหาซีก็ได้
ให้บังเอิญหมู่มาแล้ว
ครับ
เขาอยู่รีสอร์ทกันใช่ไหม
แม่อยู่ในมอ ไปถอดฟันจะไปถอดฟัน น่ะเขาเอิ้นเขาอีดี ยองกับพี่เต้ามาเลยนะคะนี่
อืมเฝ้าเฝ้าเฝ้ากินเร็วๆ
อุ้ยเอาหาโทรออกให้คนกินอยู่นี่ให้สิบ่ได้กินข้าว
เอามาคุยให้
โทรหาซีดิ
อืม
อ๋อเขาก็ใส่เสื้อคือกัน
ฮัลโหล หนูถึงไหนกันแล้ว เอ่อผ่าน ผ่านร้านไอ้นั่นไหมร้านอะไรนะขายน้ำตาเทียมอะเขาเรียกอะไรซื้อกับร้านเลย
ที่ไหนมีอะแวะซื้อให้หน่อย
เออ ซื้อน้ำตาเทียมเข้ามาด้วยได้ไหม อยู่ตรงวาปี ไม่อยู่วาปีวาปีวาปีอืม เพราะว่าเขาเขาจะได้ใช้ใช่เพราะว่าเขาเจ้าจะได้ใช้ก็ดี เอาแว่นท็อปกันเลยแว่นท็อปเจริญก็ได้หรือแว่นร้านแว่นอะ อะไรนะ
เอา เราไปแล้วเราก็เงียบเลย
อ๋อเหรอ
น้องก็สตาร์ทรถไปแล้วแหล้ว
อ่ะ
สตาร์ทรถไปแล้วแหล้ว
ผู้ใด
เพราะว่าเขาจะบอกว่าจะเขามาเดินนี่
บ้าน มาหันนี่ไหม
อืมก็ แม่เราห้องว่าอย่าฟ้าวมาเด้อ
พี่เจอร้านค้าหรือยัง เจอแล้วค่ะ
ใคร
ออกมาจ้า
ร้านขายยาแล้วเขาบอกว่าร้านขายยามี
อ๋อโอเคครับ แล้วร้านแนนมีละ เอาจ้า น้ำสองแพ็คน้ำแข็งยี่สิบ โอเคจ้าจ้า
งานนี้ไม่มีห้องน้ำนะครับ
และพวกโค้กขวดเล็กหรือเป็นกระป๋องก็ได้ค่ะพี่
ห้องน้ำ ห้องน้ำร้อยแปดสิบห้าไร่
ไม่เป็นงานนี้
โล่งบัดทีนี้
มาลงนี่มองลบอยู่
กันแค่หน้าติ
หมูกินเร็วมาก
เขาก็ได้ บอกเลยนะตอนนี้เขาถามว่าตอนนี้อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะ
กำลังจะไป
ไม่แกไม่ได้เล่นแกบอกว่า รบกวนหน่อยนะฝากซื้อน้ำหน่อย
อ้าวเหรอ อ้าวแล้วเมื่อกี้ พี่แต้วกับผมไปเลยนะ
ใช่แต่แกแกฝากพี่ซื้อน้ำเราอะ
ฝากพี่เดียวนี่
พูดกัน ไม่จะได้สั่งเลยไง ฮัลโหลจ้า
ห้องน้ำเอาดอกครับเป็นเปิดประทุน
พี่พี่ได้กินข้าวยังด่ะ โอเคโอเคเพราะว่าเสร็จแล้วไงกำลังจะซื้อน้ำแล้วบอกเลย โอเค ได้ได้ค่ะโอเคจ้ะ จ้า โอ้ยยูไฮมันมีก๋วยเตี๋ยวแล้ว เข้ากับมากินกันเนาะเตี๋ยว
เออตั้งแต่ไม่กินเผ็ดไม่หันมันเป็นยังไง
ร้านพ่อใหญ่กันตาย
อืม
มาแล้ว
ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย
มาแล้ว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 
แต่งหน้าเบามากเดี๋ยวเรามาแล้ว ไม่เราเอิญมาคนเดียว
อืม
มันเป็นจิเบิร์ดบาน
หิวเข่าไหม มากินแล้ว มีหวังนางได้มาเสือก ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นมาเพิ่นว่าให้ถ่ายรูปเด้
อืม
มันเต้ายองมันนั่นคือคือเต้ายองแต่มันเมียน
คนไหนครับ คนนี้คนนี้บ่ คนหัวยอง
โอ้ขาไข่สั้น
อ่ะ
ไปให้ไปร่างขวดให้ไปเยอะ มื่อนี้เจ้าขายดีแท้มื่อนี้ เอาบุญ โอ้ยให้ถ่ายรูปเจ้าบานได้จ้ะค่ะ
ครับ
ให้ถ่ายรูปนะจ๊ะ
โอเคไว้
ยิ้มไปเพิ่นยิ้มน่ะล่ะ คนแรกยังสิบ่ได้ไปแต่เบิ่ง โอ้ยแต่ซี่บัตรบัตรซี่อัน คนในรอตะนายแท้ อ้ายเจ้าล่ะ เออคือนั่นค่ะ แม่ที่สิแพ้
ฮะ
คือเด้
บ่แม่นครับผมชื่อ
บอกตัวจริงกับในนั่นก็คือกันเลยว่ะ
ท็อป วันนั้น พี่โนเรียกแก๊ปไม่เป็น ผมเลยเอิ้นแก๊ป
ไอ้ด
นี่แหละตะกี้บ้านพวกพี่ไปจ้างเด้ไปจ้างไปเฮ็ดสัญญาไว้แต่ว่าบ่ได้เอาเพราะนี่มันช่วงโควิดแหมก็เลย
แล้วมัน มันมันขึ้นชื่อ ชื่อผมแล้วก็
อืม
ยกเลิกเอาจ้างระเบียบนี่
อ๋อ
แล้วก็เป็นรูป
เราไว้ ได้หลาย
สั่งแก๊ปบ่เป็น เอิ้นแก๊ปบ่เป็นผมเอิ้นให้บัดนี้ แล้วอั่น เขาเลยเขาเลยถามว่า
อัน
แม่นต้าวหยองอีหลีบ่ครับจั่งซี้ไอ้โน่เป็นตัวเขาเจ้าว่าแม่นครับพะนะ แล้วเขาเจ้าก็ถ่ายรูปถ่ายรูปนำผมเดะ
มื้อแรกให้จับมือได้แล้วค่ะ
เอ้า
จะเข้าไปได้บ่
ไล่เหรอ
แต่ว่าข่อยซื้อสองบัตรต้องเข้าได้เด้
ใช่น้องไหลตั้งแต่กินแล้ว
ของข่อยฟรีบัตรอยู่
แต่ไล่อีหลีปะ ทุกคนค่ะวันนี้ขายปอเปี๊ยะนะคะเหมาได้นะคะ
เอานึกว่าไม่ได้เอามาด้วย
เอามาก็ตั้งใจมาทำขาย
ใช่
แล้ว
ได้เลย วันนี้น้องๆถ่าย
กล้องมันเบลอ
เอามายื่นฟันให้หน่อย
ถ่าย เอ็ม วี ยี่สิบคนเหมาแจกได้นะคะเพราะว่าน้องคงเหนื่อยกันมากเลยพี่หญิงจะทำขาย
ต้าวหยองอ่ะเกาะกล่องอะไรอ่ะ
ร้านอื่นอร่อย
ต้าวหยองกินห้ากล่องคนคนเดียว
ไม่แต่วันนี้สำเร็จแบบเป็นแพ็คเป็นแพ็คทอดอย่างเดียว ไม่ได้ทำเอง
จะไปได้ยัง
ไป
ปะ
จ่ายเงินดิ
เก็บเงินนะคะ
อืมเอา
มีห้าสิบบาท
เอาเงินไปห้าร้อย
ร้อยยี่สิบจ้าสามสี่สิบ
ฮะ
เอา
ร้อยยี่สิบบาท
หมดเนี่ยเหรอ
เลี้ยงคนฟรีโลด
แถมยี่สิบ
ถ้วยเท่าไหร่
เอา
ตัวละสามสิบ
ฮะ
ตัวละสามสิบบาทบ้านนอกเข้าตัวละสามสิบบาท
นี่ดี อ่า
ทำนี่แล้วพอดี
ได้ค่ะหนูถ่ายรูปกับ
ถ่ายรูปพ่อใหญ่ถ่ายรูปไหมล่ะ
แล้ว ไปกับน้องเขาจะไปไปซื้อเส้นกับซื้ออันนี้ซื้ออยู่ถูกดีนี่แหละ
ใหญ่ถ่ายรูปไหมล่ะ
พ่อให้มาห้าสิบ
พ่อใหญ่ถ่ายรูปนะนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะแซ่บปะเนาะก๋วยเตี๋ยว
เบิ่งแต่ถ้วยกับหัวแม่ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบายครับ